อะไรเล็กๆเนี่ย มีการตดใส่น้องอีก อ้วนเอ้ย อะละอะละละละ ก่อนน้องก่อนน้องเอ้ยน้องตัวเล็กอยู่
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
อ่าพี่เจอจนได้ครับ ขนาดผมซ่อนไว้นะนี่ กินนมแล้ว จะไปกินนมพี่ ไปอยู่ตอไม้ก็กวนเขา เขาไปอยู่นอกบ้านก็กวนเขา อย่าไปเอาเข้าเต้าพี่แล้ว โอ้กินจริงๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ยงูเขียวเขาเว้ย มันก็เกินไปละจันเจ้าเอ้ย จะไปกินนมพี่ได้ไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อยู่ตรงไหนก็กวนเนาะจันเจ้า ให้พี่อยู่สบายบ้าง ไปแล้วไปฟ้องแม่แล้ว โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งลูกเจ๋งเจ๋งมากอ้วนโอ้พ่อภูมิใจมาก หนูเลี้ยงน้องเป็นลูก เจ๋งลูกเจ๋งเจ๋งเจ๋งมาแล้วแสบมาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว ไปเล่นที่อื่นไม่ได้หรอตอไม้ก็ให้แล้วพี่ให้แล้ว จะเอาอะไรนักหนากับพี่ลูก โอ้ โอ้ยอยากเล่นด้วยกันนะครับ สายเลือดนะ กินนมกินนม สุดยอด เอฟ ซี สุดยอด พี่ดาวสุดยอด อย่าทำน้องนะอุ้ยถอยถอยถอยอย่าเบียดน้องใส่เสาลูก ดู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 อุ้ยฉลาดมาก อ้วนเอ้ยเจ๋งลูกเจ๋ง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  เอาแล้วคุณอัวพี่แล้ว เอาเข้าเต้าเข้าเต้าอีก เอาเอาเอา โอ้ย สงสารลูกข่อยดิ คือตาเหลือกตาเหลือกตามน้อง ดาวเอ้ย มีน้องแสบก็ทนนั่นลูกแต่ก่อนหนู ชอบอ่ากวนโอ้ยพี่เดือนอ่ะเป็นยังไงลูก เป็นไงครับเลี้ยงน้องได้เก่งมากลูกเอ้ยเก่งมากลูกพ่อภูมิใจมากนะลูกนะ โอเค เก่ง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  เก่งมากเก่ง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 เออเอาแม่แล้ว พี่ดาวไม่มีนมให้กินแม่ มาอีกแล้ว เออไปที่อื่นเลย ไปเลย เออ เออข้าวเต้าน่ะข้าวเต้าไม่แป้งอ่ะ ไม่กินน่ะวันโอ้ยเขาเฉยๆน่ะ ไงดาว เป็นไงความรู้สึกคุณเป็นไงครับ จะประมาณว่าพ่อพ่อผมเจ๋งไหมครับผมเลี้ยงน้อง เจ๋งเจ๋งลูกเก่งเก่งเก่งเมเม เอฟ ซี ครับ ผมเจ๋งไหมครับผมเป็นหนุ่มแล้วครับเลี้ยงน้องได้ครับ คุณแม่แล้ว กินกล้วยแล้วกินกล้วยแล้วอายะอายะอายะ อายะอายะแล้วแล้วแล้ว กินกล้วยแล้ว กินนมเสร็จนะครับกินนมพี่ดาวเสร็จแล้วก็ไป กินนมแม่เสร็จไปกินกินต้นกล้วยแล้ว แสบแสบ สุดยอด สุดยอด ของของคำว่าพระจันทร์ พระจันทร์ล้อมดาว พระจันทร์ล้อมเดือน เอฟ ซี ก็รอคอยนะว่าบอกว่าพระจันทร์ล้อมเดือน นะครับอีกไม่นานก็รอนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมอบความสุขนะครับสร้างรอยยิ้มนะครับว่าพระจันทร์จะล้อมเดือนไหม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาใบกล้วยเข้าปากแล้ว มาเล่นกับพี่ดาวเร็วเร็วเร็ว เล่นกับพี่ดาวหน่อยเร็วจันเจ้าเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะยาเข้าปากยาเข้าปากยาเข้าปากเอายาเข้าปากยาเข้าปากเอายาเข้าปากยาเข้าปากเอายาเข้าปาก ยาเข้าปากเอายาเข้าปากมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่ดาวพี่ดาว ดาวมาแล้วดาว มาแล้วมาแล้วแล้วตัวป่วนมาแล้ว กินนมขอกินนมหน่อยพี่ดาว พี่ดาวขอกินนมหน่อยครับ พี่ดาวครับกินนมหน่อยครับ มีการเอ่ยนะ สีพี่ด้วยนะ พี่ไปเล่นต่อไม้เอาอ่อนอัวพี่ ไอพี่อยู่นอกบ้านเอาอ่อนอัวพี่ เด็กแสบเอ้ยไปแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาป่วนพี่อีกแล้ว ขอกินน้ำหน่อยพี่ดาว พี่ดาวครับอุ้ยงูเขียวเขา เฮ้ยเฮ้ยงูเขียวพี่ดาวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ไปแล้ว เก่งลูกเก่งเก่งอ่ะนอนนอนลงนอนลงให้ให้น้องเล่นด้วยนะนอนลงเร็ว มาแล้วที่ขี่หลังพี่ดาวแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วขี่หลังพี่ดาว เอาแล้ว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 โอ้ตดใส่อีก นี่ตดใส่บอเออตดใส่แล้วเออ เออเป็นไงล่ะพี่ดาวโอ้ โอ้ลมดีครับลมดีครับ มาเร็ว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 ยันเจ้าเร็วไปขี่หลังเร็ว ขี่หลังพี่ดาวเร็ว เฮ้เฮ้เฮ้ อยากชวนน้องเล่นนะ ฮันเจ้าเอ้ย ฮันเจ้าไม่ขี่หลังพี่ดาวแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว พี่ดาวผมขี่หลังหน่อยครับพี่ดาว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะตัวอะไรเล็กๆเนี่ย มีการตดใส่น้องอีก อ้วนเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะยิ้มด้วยยิ้มด้วย มีความสุขครับผมมีน้องครับ เอ๊ะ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  ใครนะ ทำไมให้เรารักได้ขนาดนี้ ใครนะ ทำได้น่ารักขนาดนี้ เอาเอาเอาดูน้อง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  เอาละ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  ก่อนน้องก่อนน้องเอ้ยน้องตัวเล็กอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทำอะไรแบบนั้น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น้องตัวเล็กอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวแม่ตีนะเดี๋ยวแม่ตีนะ เดี๋ยวแม่ตีนะลูกเฮ้ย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 ไปกวมลูกน้องใช้เส้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย อู้วางขาเลยนะเนี่ย อุ้ย <laughs> โอ้สุดยอดนะอ้วนอ่ะเจ๋งลูกเจ๋งเจ๋งเจ๋งเลี้ยงน้องอ่ะ เก่งมากลูกเก่งเก่งเก่งมาก เอาเอาเอา เอา มุดไปแล้วมุดไปแล้ว หายแล้ว หาย ไปไหนวะ เล่นซ่อนแอบแล้ว น้องตัวเล็กนะลูกดาว ไปไปไปพอแล้วพอแล้วพ่อจะเอาไอ้พี่กลับบ้านแล้วเข้าคอกแล้วมันค่ำแล้วลูกเลย ไปไปไปพอแล้วเลิกเล่นแล้วไป ไปไปไปหาแม่เลยไปไป พี่ดาวเล่นแรง โอ้ฉลาดมากเลี้ยงน้องเป็นนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับ โอ้มีมีมีบ่นให้พี่ดาวอีก อย่าลืมติดตามในช่องช้างไปดาวมงคลแล้วก็ดาวเคียงเดือน Family นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ